พะเยาฮือฮาท้าพิสูจน์หมอเทวดารักษาคนมีอาการ108ในตัว ด้วยไม้ตะเกียบลงอาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้เกิดความฮือฮาทั่วทั้งเมืองพะเยาหลังจากที่มีหมอเทวดามารักษาผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บป่วยตามร่างกายด้วยอาการ108อย่างในร่างกายแล้วเกิดหายเป็นปลิดทิ้งหลังจากเข้ารับการรักษาจากอาจารย์โทนคำปาบ้านสันปู่ย่าอำเภอพานจังหวัดเชียงรายหรือชาวบ้านเรียกหมอเทวดาที่สามารถรักษาอาการ108อาทิอัมพฤกษ์อัมพาตปวดกระดูก กระดูกทับเส้นปากเบี้ยวตาพร่ามัวหูตึงเป็นต้น ด้วยศาสตร์ทางวิชาอาคมที่เรียนมาจากประเทศเพื่อนบ้านพม่าโดยใช้ไม้มงคลทำเป็นเหมือนไม้ตะเกียบเขาควายที่ถูกฟ้าผ่า และยาสมุนไพรจากยอดเขาและตีนเขาที่มีสรรพคุณทางยาในการรักษาพร้อมคาถาอาคมเป่ามนต์ในการรักษาผู้ป่วยที่มีอาการดังกล่าวจนหายเป็นปลิดทิ้ง ทำให้มีบรรดาผู้ป่วยที่มีอาการต่างๆเข้ามาขอรักษาพึงพอใจกับผลการรักษาดังกล่าวจนต้องมีการเข้าคิวรักษาอย่างไม่ขาดสายซึ่งการรักษาจะใช้สถานที่ชั่วคราวในเขตตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเป็นสถานที่บำบัดรักษา หากผู้ที่ต้องการรักษาต้องนัดติดต่ออาจารย์ก่อน จากการเข้าทำการรักษาและท้าพิสูจน์โดยทางผู้สื่อข่าวนายจรัสพงษ์เสมอเชื้อที่มีอาการปวดหลังมานานเนื่องจากออกกำลังกายแล้วทำให้กระดูกทรุดตัวได้มาทำการรักษาเล่าว่าตนเองได้ทำการรักษากับแพทย์ที่โรงพยาบาลมาแล้วแต่ยังมีอาการปวดบริเวณดังกล่าว จึงมาให้ทางหมอโทนหมอเทวดาทำการรักษา หลังจากที่หาหมอได้ทำการรักษาทำให้มีอาการดีขึ้นกระดูกที่ปวดก็มีอาการดีขึ้น อาจารย์โทนคำปาหมอเทวดาเผยว่าตนเองเคยบวชเป็นพระมาก่อนหลังจากนั้นมีอาการปวดเป็นอัมพฤกษ์ที่แขนครึ่งท่อน ในการเดินทางแสวงหาการรักษา จนได้ไปเจอหมอในประเทศเพื่อนบ้านพม่าได้ทำการรักษาให้จนหาย จึงได้ร่ำเรียนฝึกวิชามาและนำมารักษาชาวบ้านที่มีอาการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต กระดูกทับเส้นที่ไปหาหมอแล้วไม่หายก็เดินทางมารักษาทั้งในจังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาจนพูดกันปากต่อปากทำให้ลูกค้าผู้ป่วยที่มีอาการดังกล่าวรักษาไม่ขาดสายโดยการรักษาคนเจ็บป่วย จะคิดค่าขึ้นขันครูในแต่ละคนเพียง108 บาท ปัณวิทย์ อยู่ดีภาพข่าว อภิชาติ ปิงเมือง รายงาน สนับสนุนข่าวโดย บ้านแม่น้องคิ้ว ร้านแก้วคิ้วสวย 0638785968
เจ็บอ่ะ เอก น้อยๆนะ เอก เอก เหมือนในคืนนี้ก็ คนละอย่างเลยวะ
เจ็บเอวครับ
เจ็บ
มานานแล้วครับ
ครับ
เป็นเกือบครึ่งปีแล้วครับ ไปนวดมือกับหายตอนนี้มาให้ปหมอรักษาด้วย มีโดยใจยำหัวครับ จิ้มหลังผมมาเหมือนเข็มแทงหลังแล้วห้อนเวาเวาเลยครับเวลาแกจิ้มเข้าไป เหมือนเข็มแทงเลยอ้ายคันปะหมออ้ายเขาบอกได้ลูกจิ้มนะเออเอ้ย
ครับ
กระดูกหลัง
เปิ่นจิ้มเข้าไปรู้สึกว่าถ้าโดนตีเส้นตีเขามีปัญหามันจะออกอากาศเลยครับห้อนแสบเหมือนเข็มแทงเลยครับ
อ่า
เหมือนเข็มแทงเข้าไปจี๊ดจี๊ดคันคันอ้าย
ดีดด้วย
เจ็บไปจะหู้แล้วช่วยหายนะนวดตรงที่หายนะ
เอก มันดีดด้วยดีดลงไป เอก
เอ้ย
พุทธังสัตมังกะตะกะ
โอ้ยเข็มแทง
เอาเขาเนาะ เอาเขาใส่ฟองเนาะ เอก เอก
กระดูกกด
นี่กระดูกตอนนี้จุดนี้มันกดนะกระดูกกลางตอนนี้กด เขาตึงข้างหนึ่ง
เอ้ย
ตึงข้างย้อนข้าง
อ๋อ
เอก
เอ้ย
อิติปิโสวิเศษโสมนัน
เน็บเน็บนี่เอ้ย
เอก
นี่หรอกระดูกสื่อเลยแหละ
นั่น
แป๊กเนาะมันเสียงมัน
ไหน
นี่เป็นวิธีการรักษาครับ
โอ้กดเส้น
กดเส้น
เอก
รักษาโรคอย่างพองครับ
มันคือโรค108อะ
108นะครับ
ครับโรค108บางคนมีโดนของมาของบางคนก็เป็น อัมพฤกษ์อัมพาตบางคนก็เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงบางคนก็ไหลติด
อืม
บางคนก็เจ็บหัวเข่า
ครับ
บางคนก็กระดูกทับเส้น มานะ
ครับ
บางคนก็เป็นใบห้อง
อืม
ปากบ่ออกห้อง
ครับ
บางคนก็เป็นเส้นเลือดตีบปากเบล
อ่า
ลานเนี่ย
แบบโบราณนะครับ
แบบ มีใจคาถา เอก อิติปิโสวิเศษโสมนะอิสุดา
อุปกรณ์ที่เขาใจแล้วครับนี่
เอก มันมีไม้ ผ้าพา ไม้ฟ้าผ่าแล้วก็ยาบนเขายาตีนเขา เป็นยาของลายทั้งปุ่นนะ
ครับ
ว่าเทกอีติปิโสอิสิติติว่าเทก อัมพฤกษ์อัมพาตนะ
ลูกค้าที่มารักษาแต่ละครั้งนี่หายกันครับหรือว่า
เปิ้นหาย
หายนะครับ
หายกัน
ในการรักษาแต่ละครั้งมีกาคูกันอย่างไรครับ
กาคูก็108 บาท
ครับ
ถ้าเปิ่นมาถ้าเปิ่นไปได้ให้เปิ่นไปถ้าเปิ่นไปมันได้เขาไปถึงตี ว่าเทคคือเปิ่นไปขึ้นกูเนี่ยแล้วก็เขาก็ไปหาเปิ่น
ครับ
ถ้าว่าบักไก่อีนะ ทางเบอร์โทรว่าเทค 093
ครับ
747
ครับ
3495